สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่าและนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับอ่าขอบคุณมากนะครับ อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Solo Leveling Arise วันนี้จะมาพูดถึงการเก็บเลเวลไวๆครับ อันนี้เป็นไกด์เลเวลสองนะ การเก็บเลเวลตั้งแต่เลเวลศูนย์ถึงห้าสิบเลยแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดเก็บเป็นจริงๆนะ มีว่า สี่สิบห้า คนขยันขยันน่าจะไป สี่สิบห้า ได้นะครับ บางคนอาจจะไป ห้าสิบ เลยก็ได้ แต่ของหมีมีมีงานทำหลายเกมนะหมีก็ไม่ได้เล่นเต็มๆนะ ถ้าเล่นเต็มๆหมีนะหมีน่ายังต่ำน่าจะ สี่ห้า สี่หกแล้วแหละ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงการเก็บเลเวลให้ไวๆเลยนะครับ จริงๆการเก็บเลเวลเกมนี้มีผลมาก เพราะว่าปลดระบบเยอะ ปลดระบบเยอะ เขาเลยทำให้เพื่อนๆสามารถใส่ของได้เยอะ artifact สี่ชิ้นสร้อยสองชิ้นใช่ไหมอนาคตเปิดอีกสอง เปิด chapter อีก เดี๋ยวขออนุญาตเอ่อพูดเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ยาวมากนะ เพื่อนๆลองไปทำตามได้รับการเลเวลพุ่งพลาดแน่นอนนะครับ ช่องหมีรู้อะไรหมีบอกหมดไม่มีคำว่ากักนะครับ ใครอยากให้หมีทำไกด์อะไรก็ มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้อย่างเช่นคนขอมานะ อันดับแรกคือเงินสนับสนุนเลยครับอย่าลืมมากดตรงนี้ด้วยนะ เห็นไหม อี เอ็กซ์ พี ได้อยู่ที่ พันสามร้อย อันนี้หมีเพิ่งกดไป แล้วก็รับรางวัลทุกๆหกชั่วโมงอย่าลืมมากดด้วยนะครับ อ่า ต่อไปเสร็จแล้วทำไงต่อลุย อ่า ต่อไปก็คือการเก็บเลเวลนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต โอ้โห เข้ามาแล้วมันตะกี้มันหลุดไปนะหมีปรับภาพสวยเล่นในมือถือมันชอบหลุดหมีถึงไม่ค่อยอยากปรับไง เราปรับสวยมันก็เออ มันก็สวยดีนะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตรีบพูดเลยดีกว่านะครับ คือการปั่นด่าน story นะครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้ก็คือว่าลงโหมดธรรมดาเนี่ย มันจะมีโหมดธรรมดา hard ใช่ไหม hard จะได้ เอ็กซ์ พี เยอะกว่า ยองของหมีนี่หมีได้ตาถึงสองหมื่นกว่าเลยนะ ถ้าแบบ hard อะ ก็เอาง่ายๆนะ อันนี้หมีสรุปให้เลยคือให้เพื่อนๆทยอยลงให้หมดเลยครับ เห็นป่ะ ถ้า มันขึ้นเลเวลแล้วเราสามารถเข้าได้เข้าไปเลยครับ แบบไม่ต้องคิด แล้วก็ไปเล่นให้ผ่านให้หมดเลยครับ ไล่ตั้งแต่ normal ไปก่อน พอพอ normal เราไล่ไปเห็นป่ะมันขึ้นมาตันเสร็จแล้วอย่างเงี้ย เออไปต่อไหมเอาเอาหมีไปต่อได้เลยว่ะโอเค เดี๋ยวให้ดู เอ็กซ์ พี ครับ อันนี้ normal ใช่ไหม นี่ normal ได้ เอ็กซ์ พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ ถามว่าตอนนี้หมียังเล่นไหวสบายครับหมีพลัง เก้าหมื่นสามพัน แล้วเนี่ยหมีเข้าไปตีแบบสบายๆเลย ก็ให้เพื่อนๆถ่ายด่าน normal ให้หมดครับ เสร็จแล้วก็ไป เอ้ย ไปถ่ายด่าน normal ให้หมดก่อน อ่า เล่น normal ให้หมดก่อน พอ normal มันตันเมื่อไหร่ก็กลับมาเล่น hard ต่อครับ กลับไปเล่น hard ต่อนะครับ ปั่นด่านให้หมดเลยเท่าที่เราไหว แต่ถ้าเกิดสมมติเราปั่นด่านไปถึงเออปั่นด่านนี่คือไม่ใช่แค่ story ที่เป็นตรงนะ เพื่อนๆต้องเล่นเอ่อ sub story ทุกอย่างเลยครับที่มันขึ้นมาตรงนี้ได้ เอ็กซ์ พี เยอะเล่นให้หมดเลยขึ้นอะไรขึ้นเล่นให้หมดเลย อย่างที่บอกครับไม่เลือกงานไม่ยากจนแค่นั้นเอง พอเราปั่นทั้ง story sub หลักทุกอย่างเสร็จแล้วทั้ง normal ทั้ง hard ก็เรียบร้อยครับ บางทีมันอาจจะติดเลเวลใช่ไหมทำไงต่อใช่ไหมครับ อันที่สองคือไปเล่นใน gate นะครับ gate นี้แล้วแต่เพื่อนๆตีเลยครับ แล้วแต่เลือกเลยแต่คือ ถ้ามีแนะนำจริงๆ ตีม่วงดีกว่า ตีม่วงกับทองของของมันใช้อัพไปนั่นอะอะไรนะเอ่อ summon ของเราอะมันได้เยอะกว่า มันได้เยอะกว่าเอาเดี๋ยวมีรีให้ดูมีสิบสามแล้ว โอ้โห ดวงสุดยอดเลยครับ อะไรมันจะดวงได้ขนาดนี้วะ อืม คือถ้าเกิดตีม่วงมันจะได้ มันจะได้ของอันนี้ครับคราฟเลเวลยี่สิบสี่สิบหกสิบแปดสิบมีว่าดีกว่า ถ้าเพื่อนๆไปลงฟ้ามันจะไม่ได้เนี่ยแหละ เออ อันนี้เลือกเอาแล้วกันนะครับ เลือกเอา ก็ทำยังไงให้เลเวลไวๆใช่ไหมครับ ลง gate ก็ซื้อเลยครับ แพ็คสามสิบห้าบาทตรงนี้เลย มีซื้อทุกวันนะ อาจมีอาจจะปั่นไปเปิดคอนเทนต์อะไรเสร็จแล้ว มีทำคอนเทนต์เสร็จแล้วมีก็คงพอแล้ว อาจจะไม่เติมต่อแล้วครับ เอา เอาแค่ว่ารีบเปิดเลเวล เปิดโบนัสเนี่ยครับแพ็คนี้เลยสามสิบห้าบาท มันจะขายรีอยู่ห้าแพ็คต่อวันเพื่อนๆก็ซื้อให้หมดเลย ถ้าเกิดจะรีบนะสามสิบห้าบาทคูณห้าก็ตกประมาณร้อยสามสิบห้าบาทร้อยเจ็ดสิบบาทประมาณนี้นะครับ ลงทุนเร็วก่อนก็เก่งก่อนครับ แต่ถ้าเกิดจะไม่ลงทุนก็ช้ากว่าแค่นั้นเองนะ แล้วก็อย่าลืมซื้อแพ็คแพ็คซ้ายเนี่ยต้องซื้อครับหมีว่าถ้าจะเอาเลเวลไวแพ็คขวาไม่เป็นไรนะ แต่แพ็คซ้ายต้องซื้อนะครับ หลังจากเราซื้อกุญแจเสร็จแล้วทำไงต่อใช่ไหมครับ เล่น gate เลยครับ พยายามรีลงเลย อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยถ้าเอออยากลงสีไหนก็เลือกครับ คือเดี๋ยวมันจะวนกันเพื่อนๆเห็นข้างล่างบ้างที่เป็นเงินสามเหรียญเนี่ย พอวนเหรียญเสร็จแล้วจะเป็น เอ็กซ์ พี ต่อ เอ็กซ์ พี จะได้เยอะ เอ็กซ์ พี นี่ตาหนึ่งประมาณของหมีตอนนี้หมื่นหนึ่งหมื่นสามแปดพันจบรอบหนึ่งนี่คือได้ เอ็กซ์ พี อยู่ประมาณสองหมื่นสามหมื่นครับทำไงใช่ไหมเพื่อนๆก็ลงรีลงรีลงรีไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็เออมันลงกุญแจสิบห้ารอบเพื่อเพื่อซื้อกล่องใช่ไหมแล้วเพื่อนๆก็มารีอีกรอบหนึ่งถ้าสายฟรีสายเติมน้อยเอาแค่สองก็พอ เอาแค่เอาแค่สองรอบก็พอครับ แต่ถ้าเกิดสายเติมแบบกะเร็วๆเลยก็สองพันจัดไปแต่ว่าเปลืองนะ เอ็กซ์ พี ตรงนี้จะได้อยู่ที่ครั้งละประมาณพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยเอ้ยประมาณพันห้าครับพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองเห็นไหมก็สิบรอบก็หมื่นห้าก็ช่วยได้ครับแล้วมันจะมันจะ เอ็กซ์ พี ข้างล่างด้วยประมาณหมื่นหนึ่งแปดแปดพันนะครับ เร็วอยู่ เอ๊ะต่อไป ลงบอสลงอะไรมันไม่ลงลงหาประดับอะไรมันไม่ได้ เอ็กซ์ พี นะ อันนี้ก็ไม่ได้ สอรมูลทางการทดสอบก็ไม่ได้ เอ็กซ์ พี ได้ของนะครับ ไม่มีแล้วแค่นี้จริงๆ หลักๆการเล่นมันอยู่ที่เกรด หลักๆการเล่นก็คือเล่นเคลียร์ story ให้ไวที่สุดครับ เปิดเลเวลไว มันก็เคลียร์ story กับ hard เอ็กซ์ พี มันก็ได้เร็วถูกไหมครับ เสร็จแล้วก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆแล้ว มีงบประมาณการที่รีเกรดเร็วไหม ถ้าเกิดรีได้เยอะเพื่อนๆก็เลเวลไวแค่นั้นเองครับ หลักๆ แล้วก็เอาก็ที่สำคัญคือต้องมีเวลาเล่นด้วยนะ หลักๆ <laughs> หมีได้อยู่ที่สี่แล้วว่ะ นี่ขนาดไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะเนี่ยยังที่สี่เลย โอ้โห ถ้าเกิดหมีมีเวลารีทั้งวันนะ กูที่หนึ่งแน่นอนนะ ต้องเป็นไอ้นี่ครับอะไรนะ ซองจินหมี โอ้โห เป็นไง ไม่ได้เลยนะ มีอะไรเก็บเลเวลไหม ไม่มีนะ หลักๆมีแค่นี้จริงๆ คือหลักๆคือที่เพื่อนๆบางคนเลเวลช้าเพราะว่าบางคนไม่ลง hard ครับ แล้วก็ลง hard ไม่ผ่านเพราะว่า hard ค่อนข้างยาก แต่เดี๋ยวนี้โหมด normal สี่สิบขึ้นไปก็ยากนะ คือด่านมันค่อนข้างตึงเพื่อนๆต้องแบบจัดทีมจัดอะไรให้ดี ถ้าจัดถ้าตอนถ้ามาช่วงช่วงประมาณสามสิบห้าขึ้นไปนะ จัดทีมไม่ดีเล่นยากมากจริงๆ เพราะว่า monster มันตบแรงมากนะครับ แล้วก็เกราะหนามากจำเป็นต้องแบบทั้งพระเอกแล้วก็เอ่อพี่พี่แบ็ค ต้องมีพี่แบ็คด้วยนะ ต้องต้องเบรกเกราะดีๆนะครับอ่าเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแลกเปลี่ยนพูดคุยได้เหมือนเดิมนะครับ มีอะไรอีกปะวะไม่มีนะหลักๆมี หลักๆมีแค่นี้แหละไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะสามสอง อันนี้ไม่ได้ เอ็กซ์ พี นี่อัพอัพคาร์ดเนี่ย ได้ทองครับโคตรดีเลยอะ เกมนี้จริงๆแจกเยอะนะ ถ้าเล่นเป็นอะอ่ะขอให้คนเล่นเกม Solo Leveling Arise ยังมีความสุขนะครับเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องต้องพูดแบบอะไรนะจินอูนะ Arise ยังมีความสุขนะครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับ